ไม่น้ากองทัพโดนวันนี้มาเปิดมันไปกูตายกูตายตายาไปเหรอเอาอีัวฟ้ามาดีายมาช่วย้วยเดี๋ยวไปมเดี๋ยวไปมาเดี๋ยวไปมาอะไรเอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่งไม่ต้องตายตายไปไหนไปไหนเกมกูไปไหนวต้องการแน่แน่คนน้อยกว่า ตายควายล้มปล้มไอควายตายควายยี่โดนกูดิครับตบออกไปดิไอควายโดนลุกดิครับไอควายกีต้องไอหีายเด้วันโดนเด้งโดนเด้องโดนเดโดนดัดสูเพศกับกูดิครับไอควาย เ้ยจังไเล่กับบ้านเล่นบ้านไปทอไสัตว์ไอ้บานสัตว์ได้ผเขามาเยอะแล้วว่ะมึงก็ช่วยกันถือดิเฮ้ยเข้ามาหน่อยเอลข้มควายตายไควายตาย

ผมไม่เห็นเลยเพี่ยนหน่อยดิเลี้ยงนี่เลี้มงอะไรปั๊มปั๊มเอ็มแบล็งเอ็มแบล็งเพื่อนตามปั๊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 มเอ๊มโดนพี่เล่น